ข่าวดี มด ณปภัช อวดแหวนนิ้วนางข้างซ้าย เตรียมเป็นเจ้าสาวหรือเปล่า หายหน้าจากจอไปนานจนใจหาย สำหรับอดีตนักร้องดังยุค 90 มด ณปภัช ที่ล่าสุดได้เคลียร์คิวว่างมาเยือนรายการต้มยำอมรินทร์ พร้อมเล่าย้อนหลังในช่วงตัดสินใจหันหลังให้วงการบันเทิง ที่ถูกเคลือบแคลงสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร งานนี้เจ้าตัวก็ได้เคลียร์ให้ได้ฟังกันชัดๆ พร้อมอัปเดตเรื่องในอนาคต ที่ตัวเองมองไว้ว่าคงไม่ได้กลับเข้ามาในวงการบันเทิงอย่างเต็มร้อยแล้วแน่นอน ส่วนเรื่องหัวใจนั้นสาวมดได้เปิดแบบทุกประตูกับแฟนหนุ่มสจ๊วตสายการบินเดียวกัน มีชื่อว่าหนุ่มทิว ที่คนนี้แม่ปลื้มมากว่าได้คุยๆกันถึงเรื่องในอนาคตไว้ตั้งแต่แรกที่คบ ส่วนแหวนนิ้วนางข้างซ้ายที่เห็นใส่มาในรายการในวันนี้ สาวมดก็ได้ชี้แจงว่า ยังไม่ได้แต่งค่ะ แต่อันนี้เป็นแหวนแทนใจกันที่คบกันมา 2-3 ปี